มั่นใจคนไทยเกินล้าน อยากถีบ การุณ โหสกุล
เพียงแค่ตัวอย่างรายการวูดดี้เกิดมาคุยความยาวราว 30 วินาทีโดยมีแขกรับเชิญเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชื่อดังของพรรคเพื่อไทย
ผมถามเหตุผลอย่างเดียวว่าที่คุณเกลียดผมเกลียดเพราะอะไร ผมเชื่อมั่นในรายการคุณว่าคุณจะถามตรง ตอบตรงผมพอใจแล้วคุณไม่ต้องมาช่วยผมคุณไม่ใช่พวกผม
อย่างการุณโหสกุล เป็นหมากตัวสำคัญในการดำเนินเรื่อง ถูกปล่อยออกมาเพียงแค่ชั่วข้ามคืน ก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูไปแล้วล่ะค่ะ นี่ยังไม่นับรวมถึงโต๊ะข่าวการเมืองของสื่อทุกแขนง ก็ต่างเพ่งเล็งกับการปรากฏตัวของสสคนดังกล่าวในรายการทอล์กโชว์ชื่อดังด้วยเช่นกัน
ผมเชื่อมั่นในรายการคุณว่าคุณจะถามตรงตอบตรงผมพอใจแล้วคุณไม่ต้องมาช่วยผม
แม้กระแสวิจารณ์ทั้งในแง่บวกและลบจะมีขึ้นก่อนที่รายการจะออกอากาศแบบเต็มๆซะอีก แต่ตัวพิธีกรผู้เดินหมากและเจ้าของรายการอย่างวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดา ก็ไม่หวั่นกับข้อครหาใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากคำถามทั้งหมดมาจากความรู้สึกนึกคิดของประชาชนตาดำๆ ก่อนจะเน้นย้ำว่าเทปรายการม้วนนี้ดุเดือดร้อนแรงในแบบฉบับของวูดดี้เกิดมาคุยอย่างแน่นอนละค่ะ
ถ้ากลัวผมว่าผมคงไม่ต้องทำเกิดมาคุยมานานแล้วล่ะครับเมื่อเกิดมาคุยเนี่ยผมเชื่อว่าผมคิดว่าถ้าเก่งการุณต้องออกรายการไหนและคนทำใจได้มันคงจะเป็นวูดดี้เกิดมาคุยและที่ไม่กลัวเพราะว่าทุกคำถามนี่เป็นครั้งแรกที่เทปนี้คำถามประมาณ20กว่าข้อเนี่ยมาจากประชาชนที่ส่งเข้ามาไม่มีคำถามของวูดดี้ส่วนตัวเลยดังนั้นและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรามีการให้คนดูเลือกโหวตว่าอยากจะดูใคร week นี้ปรากฏว่าเขาติดอันดับหนึ่งก็เราก็เลยเชิญเข้ามาออกรายการเป็นสื่อกลางใช่ก็คือเราถามแทนประชาชนคำถามแรงมากครับแรงแรงจนผมตกใจแต่ทีมงานบอกว่าก็ต้องถามเพราะว่า คือคนอยากรู้จริงๆในมุมนี้หลายๆคนเขาบอกว่าเอาเข้ามาแล้วถามแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการแบบฆ่าเขากลางอากาศหรือเปล่าแต่เราก็คุยกับเขาว่ามันเป็นสิ่งที่คนอยากรู้อะฮะนี่คือคำพูดของประชาชนดังนั้นเขาจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้แต่เขาก็ตอบทุกข้อก็อยากให้ติดตามแล้วกันนะครับในคืนวันอาทิตย์นี้ครับ
งานนี้เชื่อแน่ว่าประชาชนกว่าค่อนประเทศคงอยากจะได้ยินคำตอบและคำชี้แจงในหลายประเด็น จากปากของสสที่เรียกแทนตัวเองว่าตัวแทนของประชาชน การุณโหสกุลคนนี้เป็นแน่ จะร้อนแรงสมชื่อวูดดี้เกิดมาคุยหรือไม่คืนวันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้ 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางโมเดิร์นไนน์ทีวีห้ามพลาดค่ะ ดูท่าว่าครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์คงจะต้องเปิดประตูต้อนรับรอสะใภ้ใหญ่ไปอีกนานซะแล้วล่ะค่ะ ก็หลังมีข่าวลือหนาหูออกมาว่าคุณแม่ของหนุ่มน็อตวิสรุตใจจดใจจ่อรอวันให้น้ำท่วมกรุงเหือดแห้งสักทีเพราะมีคิวตะเวนขับรถไปดูเรือนหอให้กับลูกชายและว่าที่ลูกสะใภ้อย่างสาวชมพู่อารยา ล่าสุดนางเอกสาวเลยต้องรีบออกมาแก้ข่าวแทนว่าไม่จริงไม่จริงค่ะ เพราะถ้าหากจะมีข่าวดีแล้วก็ไอ้เรื่องเรือนหอเนี่ยคงจะต้องเป็นหน้าที่ของคู่บ่าวสาว ดีกว่าที่จะต้องไปรบกวนพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายให้ยุ่งยากนั่นเองละค่ะ แต่ถึงอย่างไรสาวเจ้าก็ยังคงยืนยันว่าไม่คิดที่จะสละความโสดในเร็ววันนี้แน่นอน เนื่องจากตนยังอยากใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตก่อนนั่นเอง พร้อมกันนี้สาวชมพู่ยังบอกด้วยนะคะว่าแม้พิษน้ำท่วมจะทำให้ตนไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอแฟนหนุ่มสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีเซฮัลโหลคุยกันเป็นประจำอยู่แล้วล่ะค่ะ
ปลอดภัยมาก
มีอะไรเสียหายไป
ไม่มีเลยนะไม่ผ่านมาเลยแต่ว่าที่บ้านคุณน็อตเนี่ยท่วมว่าอยู่แถวเส้นกาญจนาภิเษกตอนนี้คือครอบครัวก็คือย้ายไปอยู่ที่ชะอำกันหมดเจอกันน้อยมากเลยจริงๆไม่มีเลยค่ะจริงๆสาบานได้ไม่มีเลย
แยบถามแบบกระแสกระแสกันบ้างไหม
ไม่มีถ้าจะไปก็คงไปดูกันเองหรอกไม่ต้องคือคุณแม่เขาไม่ได้ยุ่งอ่ะเขาก็คงปล่อยให้เรา เลือกเองแต่ว่าไม่มีค่ะยังค่ะยังไม่มีใครมาขอค่ะแย่ๆเราก็ไม่นับไงนึกออกไหมคะเราก็ไม่นับเรารอของจริงใช่พร้อมไหมเหรอคะ ด้วยอายุมันก็คือแบบถ้าเป็นแม่หญิงสมัยโบราณอะไรเงี้ยเขาก็ถือว่าควรจะไปแล้วเงี้ยแต่ใจไม่พอเราก็ยังไม่อยากเสียสละอะไรเยอะแยะเนาะเราก็ยังอยากลั่นลายัง อยากทำอะไรเพื่อตัวเองดูเห็นแก่ตัวนะ
แม่ต่อให้น้ำเชี่ยวมาจากไหนก็ดูท่าว่าจะไม่สามารถพัดพาหัวใจของทั้งหนุ่มน็อตและสาวชมพู่ให้ไกลกันได้ แล้วไอ้แบบนี้จะไม่ให้คนเขาลุ้นเขาเชียร์ให้มีข่าวดีในเร็ววันได้อย่างไรล่ะคะเนี่ยแต่ก่อนอื่นสาวชมพู่คงจะต้องอดตาหลับขับตานอนเร่งถ่ายละครต้มยำลำซิ่งให้ทันวันออกอากาศซะก่อนแล้วล่ะค่ะก็ดันหยุดพักกองละครไปนานกว่า2 สัปดาห์ด้วยเหตุน้ำท่วมเลยทีเดียวแหมไม่รู้ว่างานนี้หนุ่มน็อตเนี่ยเขาจะรอไหวหรือเปล่านะคะเนี่ย
ในสภาวะที่มหาอุทกภัยน้ำท่วมเจิ่งนองทั่วกรุงเหล่าศิลปินรุ่นเล็กค่ายกามิกาเซ่นำโดย2ดูโอโฟร์มด 5 หนุ่มเคโอติก เนโกจัมเฟฟางแก้วหวายและเหล่าศิลปินกามิกาเซ่ยกค่ายก็ขอมารวมตัวกันเฉพาะกิจเนื่องจากครบรอบ 5 ปีกามิกาเซ่ส่งมอบความสุขเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเหล่าคนกรุงที่ถูกน้ำท่วมด้วยการถ่ายทำปฏิทินกามิกาเซ่ New Year 2012 คอลเลกชันสีสันสดใสเตรียมเซอร์ไพรส์ในปีใหม่หน้านี้โดยแบ่งออกเป็น 12 คอนเซปต์ใน 12 เดือนที่มีให้เลือกเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษในรูปแบบต่างๆค่ะ
ค่ะก็ครบรอบ 5 ปีนะคะของกามิกาเซ่นะคะเราก็เลยทำปฏิทินขึ้นมานะคะ
นอกจากปฏิทินนะคะ
ใช่ครับ
ก็ยังจะมีเป็นวอลเปเปอร์นะคะ
ที่บอกว่าเป็นของขวัญให้ทุกคนในปีใหม่นะครับเพราะเหมือนกับปีนี้คนไทยเราเจอมาเยอะครับผมทุกคนก็มีเรื่องเศร้าเรื่องเครียดเพราะฉะนั้นพวกเราก็อยากมีอะไรที่ออกมา cheer up ทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนมีความสุข
คนเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีถ่ายรวมแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะแยกออกไปถ่ายแบบว่าเป็นแบบว่าหน้าเป็นฤดูกันเลยค่ะ
แต่ละศิลปินก็จะมีคอนเซปต์ที่แตกต่างกันไปอะค่ะอย่างของเราก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบนักมายากล
ของเราก็เป็นธีม นักมายากล
ส่วนหนึ่งแล้วอยากให้เป็นของขวัญหลังจากน้ำท่วมด้วยหรือเปล่าครับ
ก็ใช่ด้วยค่ะ
ครับ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็ผ่านอะไรไปเยอะแล้วเหมือนกันเนอะก็ค่อนข้างจะเครียดค่ะ ก็พวกเราก็เลยทำออกมาแล้วก็คิดว่าแฟนๆก็คงจะต้องชอบด้วยเนาะ
แต่เขาเป็นทีมจะเป็นแบบว่าแนวเซ็กซี่ว่าหวังเราเป็นเด็กๆเรามีอะไรไปสู้เขาไหมฮะ
อ๋ออะไรไปสู้ดี
สู้ค่ะสู้ค่ะ
ถาม
ก็จะมีแบบหน้าร้อนก็จะแอบเซ็กซี่ด้วยนะคะ แต่ว่าต้องคอยติดตามนะคะว่าหน้าร้อนยังมีใครอยู่บ้างค่ะแล้วแบบจะได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชมปฏิทินกันเมื่อไหร่ จะได้เห็นกันเมื่อไหร่ น่าจะอีก2 อาทิตย์ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเร็วๆนี้นะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะคอยติดตาม
ใครที่อยากคลายเครียดในสภาวะน้ำท่วมด้วยสีสันสดใสของเหล่าศิลปินกามิกาเซ่ผ่านปฏิทินพิเศษครั้งนี้ก็เตรียมจับจองมาเป็นเจ้าของกันได้เร็วๆนี้ค่ะ